นี่คือ Infinix Note สามสิบ VIP นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าในราคา หนึ่งหมื่น บาท ถ้าอยากได้มือถือเล่นเกม ตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยว่าแต่จะตอบโจทย์อย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันในรีวิวได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือที่เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของซีรีส์ Note สามสิบ ก็คือ Infinix Note สามสิบ VIP ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเขามาพร้อมกับสเปคที่ถ้าเพื่อนๆอยากได้มือถือเล่นเกมดีๆสักเครื่อง แล้วไม่อยากจ่ายเงินในราคาแพงมากเนี่ยบอกเลยว่าในราคา หนึ่งหมื่น บาท ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเขามาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวใหม่จากทาง MediaTek ซึ่งตัวนี้น่าสนใจนะครับ Dimensity แปดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ชิปตัวนี้เนี่ยเป็นชิป หก นาโนเมตรก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาเปรียบเทียบกับชิปเซตของทางฝั่ง Snapdragon นะครับ ก็ตัวนี้เทียบได้ประมาณ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ เลยนะ ซึ่ง Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ น่ะถ้าย้อนกลับไปนะครับเมื่อสัก สอง ปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นชิปรุ่นรองเรือธงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถได้ประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกับ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ในราคาแบบไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับราคาเปิดตัวของเขานะ เพราะว่าตัวนี้บอกราคาก่อนเลยนะครับ ราคาเปิดตัวเขาจริงๆเนี่ยคือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าในช่วงแบบช่วงแรกๆที่เขาวางจำหน่ายนะครับเขามีโปรพิเศษช่วงเป็นโปรฉลองช่วงเปิดตัวนะครับ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สิ่งที่ได้ไปเนี่ยนอกจาก Dimensity แปดศูนย์ห้าศูนย์ ที่มีความแรงพอๆกับ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ แล้วเนี่ยนะครับ แรมกับ ROM นี่คือจัดเต็มมากๆ ตัวนี้ แรมแบบ Physical ครับ แรมที่เป็นแรมจริงๆของเขาเนี่ยคือ สิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็สามารถทำ แรม Extend นะครับ ได้สูงสุดอีก เก้า กิกะไบต์ เท่ากับว่า สิบสองบวกเก้า เทียบเท่า แรม ยี่สิบเอ็ด กิกะไบต์ เลยนะ แล้วก็ความจุในตัวเครื่องให้มาแบบจัดเต็ม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เรียกได้ว่าเป็นมือถือที่พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์เสริมที่ให้มาในกล่องอีกนะครับ บอกเลยว่า Infinix Note สามสิบ VIP นี่เป็นมือถือที่แกะออกมาจากกล่องปุ๊บ มีอุปกรณ์เสริมให้พร้อมใช้งานแทบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยนะครับ เครื่องนี้ ส่วนในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ตัว Dimensity แปดศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยมันเป็นชิปเซตแบบ Octa Core นะครับ วิธีการแบ่งคลัสเตอร์ของเขาจะเป็นแบ่งเป็น หนึ่งบวกสาม แล้วก็บวกสี่นะครับ วิธีการแบ่งเขาก็คือไอ้หนึ่ง core ประมวลผลเนี่ยเขาเรียกว่า Super Core นะครับ เป็น Cortex เอ เจ็ดสิบแปด ความเร็วสูงถึง สาม กิกะเฮิรตซ์เลยนะ แล้วก็จะมีอีก สาม core ประมวลผลที่เป็นตัว core ประมวลผลเป็น performance core นะครับ ตัวนี้จะประมวลผลในระดับกลางจนถึงประมวลผลหนักนะครับ เช่นเกมบางเกมหรือว่าในการใช้งานส่วนใหญ่ ตัวนี้ก็จะเป็น สาม core ประมวลผลเหมือนกันนะครับ เป็น Cortex เอ เจ็ดสิบแปด เหมือนกัน ความเร็วก็จะลดหลั่นลงมา แล้วก็จะมีตัว สี่ core ประมวลผลที่เน้นประมวลผลในเรื่องของการประหยัดพลังงาน เช่นการ standby ต่างๆ การใช้งานพวกแอปที่มันไม่ได้กินพลังงานมากมายนักนะครับ ตัวนี้จะเป็น Cortex เอ ห้าสิบห้า ซึ่งเทคโนโลยีของเขาเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ มันก็จะไปชนกับฝั่ง Snapdragon อย่าง Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ซึ่งมือถือที่ใช้ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ น่ะ ถ้าเกิดว่าจะให้มาขายในราคาแบบไม่เกินหมื่นน่ะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่พอเป็นเอ่อ Dimensity แปดศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ตัวนี้ก็เลยถือว่าเป็นมือถือที่เหมาะกับการเล่นเกมมากๆนะครับ แล้วก็ผมไปทดสอบเล่นเกมมาแล้วนะครับ เล่นมาหลายเกมเลย มันจะเป็นพวก อาร์ โอ วี นะครับ Genshin Impact เครื่องนี้ก็เล่นได้นะ หรือว่าเกมใหม่อย่าง Harry Potter นะครับ Magic Awaken เครื่องนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราก็เดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูทีว่าเวลาเล่นนะมันเล่นได้ลื่นไหลมากน้อยแค่ไหนนะครับ นอกจากนี้นะครับ Infinix Note สามสิบ VIP เนี่ยยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีอย่าง ยู พี เอส นะครับ มันเป็นเทคโนโลยีที่เขาบอกว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของทาง Infinix เลยนะ เป็นการใช้อัลกอริทึมของซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อปรับให้ สัญญาณโทรศัพท์นะครับมันมีความแรงขึ้น เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานได้นะครับเขาบอกว่าฟีเจอร์ตรงนี้ ยู พี เอส ตรงนี้นะครับสามารถเพิ่มความแรงสัญญาณของ cellular ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็เร่งความแรงของสัญญาณ Wi-Fi ได้เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ทำให้การเชื่อมต่อเนี่ยมันมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น เช่นในการเชื่อมต่อที่เราอยู่ในลิฟต์นะครับปกติเวลาที่เราขึ้นลิฟต์เนี่ยจะสังเกตว่าสัญญาณ cellular มันจะอ่อนลงเพราะว่าประตูลิฟต์มันค่อนข้างหนานะครับอันนี้ก็จะฟีเจอร์ตรงนี้ ยู พี เอส ตรงนี้ก็จะมาช่วยให้สามารถใช้งาน อินเทอร์เน็ตได้ในลิฟต์ที่สัญญาณมันอ่อนนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็นอกจากใช้งานในลิฟต์แล้วก็อย่างเช่นการใช้งานในชั้นใต้ดินนะครับปกติเวลาลงชั้นใต้ดินถ้าเกิดว่า ผู้ให้บริการเครือข่ายเขาไม่ได้มาติดตัวขยายสัญญาณให้เนี่ยส่วนใหญ่บางทีสัญญาณมันก็จะลดลงนะครับซึ่งตัวนี้สัญญาณก็จะให้ให้ความแรงสัญญาณที่มากกว่ามือถือปกติทั่วไปนั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับ Infinix Note สามสิบ VIP เนี่ยยังรองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี ทั้งสองซิมนะครับแบบ Dual ห้าจี เลยแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีต่างๆที่ช่วยให้เรื่องของการเชื่อมต่อ ห้าจี นะครับมันมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่สองนะครับที่ทำให้เขาเล่นเกมได้ค่อนข้างดีคือในเรื่องของตัวจอแสดงผลนะครับรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าให้สเปคของหน้าจอมาเนี่ยไม่แพ้พวกมือถือราคาแบบหมื่นกลางหมื่นปลายเลยนะเพราะว่าเพื่อนๆจะได้รับจอที่เป็น AMOLED นะครับจอ AMOLED ก็คือเรื่องของสีสันมันสดอยู่แล้วเรื่องของการแสดงสีดำนี่ยิ่งดำสนิทเลยนะครับตัวนี้เร่งความสว่างสูงสุดได้อยู่ที่ เก้าร้อย นิตนะครับเพียงพอแหละแต่กับการใช้งานในชีวิตประจำวันในอาคารใช้งานกลางแจ้งบ้างก็ถือว่าโอเคนะครับอัตรา refresh หน้าจอก็สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในเรื่องของความละเอียดหน้าจอก็ Full เอช ดี Plus นะครับตามมาตรฐานขนาดหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วก็ ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายนะครับดูภาพยนตร์ก็โอเคดูซีรีส์ดูภาพยนตร์ดูสตรีมมิ่งโอเคเลยเล่นเกมก็โอเคแล้วจอเขาเป็นจอแบบแบนราบด้วยไม่ได้เป็นจอโค้งด้วยก็ใครที่เป็นสายเล่นเกมน่าจะถูกใจนะครับเรื่องของการเล่นโซเชียลก็หายห่วงนะหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แบบ Adaptive ด้วยนะ ก็คือสามารถปรับอัตรา refresh หน้าจอนะครับปรับได้ตั้งแต่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หรือจะให้มันเป็น Adaptive ตามการใช้งานของเพื่อนก็ได้เช่นเราเล่นโซเชียลนะครับถ่ายหน้าจอไปมาก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ให้มันลื่นๆไปเลยถ้าเล่นเกมที่มันเป็น หกสิบ เฟรมก็จะเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ ให้มันเหมาะสมกันแล้วก็ตัวนี้เขาสามารถทำ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming นะครับได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับทำให้เวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันก็จะมีความสบายตามากขึ้นแล้วตัวนี้ยังได้รับการรับรองในเรื่องของการปล่อยแสงสีฟ้านะครับเป็นเรื่องของหน้าจอที่ทำให้ปลอดภัยต่อดวงตาของเรานะครับจาก ที วี Radiant อีกด้วย นอกจากชิปเซตนะครับเรื่องของแรมต่างๆที่ให้มาจัดเต็มเรื่องของหน้าจอที่เหมาะกับการเล่นเกมแล้วนะครับในเรื่องของความบันเทิงแล้วกันนะครับซึ่งมันก็เกี่ยวเนื่องการเล่นเกมเนาะ อย่างอย่างแรกเลยคือเรื่องของเสียงตัวนี้ได้ลำโพงคู่นะครับเป็นลำโพงคู่ที่ปรับแต่งเสียงโดยทาง เจ บี แอล นะครับข้อดีของเขาคือเรื่องของเสียงเนี่ยดังแน่นอนแล้วออกซ้ายขวานะครับเวลาที่เรารับชมภาพยนตร์หรือเล่นเกมก็หาอรรถรสได้เต็มที่มากกว่า พอร์ตเชื่อมต่อก็ครบครันน่าจะถูกใจเกมเมอร์นะครับมีพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ด้วยนะครับก็สามารถใส่หูฟังเพื่อฟังเสียงเกมหรือว่าใช้ไมโครโฟนในการที่จะ call กับเพื่อนขณะที่เล่นเกมก็ทำได้เช่นกันนะครับเรื่องของตัวพอร์ตเชื่อมต่อเองตัวนี้ก็เป็นพอร์ต Type C ซึ่งมันสามารถต่อยอดได้หลากหลายนะครับก็รองรับระบบชาร์จเร็วของทาง Infinix ด้วย อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจสำหรับการเล่นเกมนะครับคือเครื่องนี้ ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาโปรของเขานะครับเขามีระบบระบายความร้อนแยกต่างหากนะครับไม่ได้ปล่อยให้ ซี พี ยู ทำงานแล้วก็ระบายความร้อนผ่านตัวเครื่องอย่างเดียวเขามีแผงระบายความร้อนแบบน้ำนะครับเป็น วี ซี Liquid Cooling System วางอยู่บริเวณด้านหลังตัวเครื่องด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆเล่นเกมต่อเนื่องยาวนานเนี่ย มันก็จะมีความร้อนสะสมประมาณน้อยกว่าเพราะมีการระบายความร้อนช่วยอยู่นะครับนอกจากนี้ยังมีระบบอื่นๆต่างๆนะครับเช่นอย่างตัว Bypass Charging อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันในหัวข้อในการเล่นเกมต่อไปครับในเรื่องประสิทธิภาพของ Infinix ตัว Note สามสิบ VIP เนี่ยนะครับก็ต้องมาทดสอบกันที่การเล่นเกมเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่ามือถือเครื่องนี้เอาจริงๆด้วยสเปคภาพรวมต่างๆเนี่ยมันออกแบบมาให้เราเล่นเกมแล้วก็ที่สำคัญคือด้วยด้วยเรื่องของราคาที่มันไม่ได้สูงมากครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้โทรศัพท์เล่นเกมราคาไม่แพงนะครับแล้วก็นอกจากชิปประมวลผลอย่าง Dimensity แปดศูนย์ห้าศูนย์ ของเขาแล้วเนี่ยกับ RAM สิบสอง กิกะไบต์ แล้วนะครับ เขายังมีตัวช่วยในเรื่องของการเล่นเกมหลายๆอย่างซึ่งผมว่าอันนี้น่าสนใจนะครับมันคือฟีเจอร์อย่างตัว Bypass Charging นะครับคือต้องบอกก่อนว่า ตัว Note สามสิบ VIP เนี่ยเรื่องของระบบชาร์จเรื่องของแบตเตอรี่นี่โอเคแล้วนะครับแบตอึด ห้าพัน มิลลิแอมป์ระบบชาร์จก็ชาร์จเร็วแบบมีสาย หกสิบแปด วัตต์นะครับชาร์จไร้สายเขาก็รองรับ แต่เขามีฟีเจอร์อย่าง Bypass Charging ซึ่งน่าสนใจนะครับคือวิธีการใช้งานเนี่ยนะครับให้เข้ามาที่ตัว Special Function นะครับทีนี้พอเลื่อนลงมาที่ Game Mode เนี่ยเราก็กดเข้ามาที่ Bypass Charging นะครับแล้วก็เลือกเข้าไปนะครับตอนแรกเนี่ยค่ามันจะเป็นการปิดไว้ก่อนเราก็กดเปิดไว้นะครับตัว Bypass Charging เนี่ยอธิบายง่ายๆคือเวลาที่เราเสียบอะแดปเตอร์เล่นไปด้วยนะครับเขาก็จะทำการ ชาร์จไฟนะครับ เข้าที่ตัวเครื่องโดยตรงนะครับไม่ผ่านแบตเตอรี่คือผ่านแหละแต่ว่ามันจะผ่านไฟน้อยหน่อยนะครับข้อดีคืออย่างแรกเลยนะครับมันทำให้เล่นต่อเนื่องยาวนานแล้วเครื่องมันไม่ได้ร้อนเท่ากับการชาร์จแบบปกตินะครับอย่างที่สองคือเมื่อเราถอดสายชาร์จออกมาแล้วเนี่ยแบตเตอรี่เราก็จะไม่ลดนะครับมันจะมีการตั้งค่าอยู่นี่อย่างนี้ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยถ้าเราถ้าเราสมมติเราเปิดฟีเจอร์ bypass charging เรานั่งเล่นเกมไปใช่ไหมครับถ้าแบตเตอรี่เราต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะทำการชาร์จไฟเข้าไปเรื่อยๆชาร์จจนถึงเท่าไหร่นี่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงเราตั้งค่าได้หมดนะครับ ชาร์จจนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมันก็จะเริ่มจ่ายไฟน้อยลงนะครับเพื่อคงแบตเตอรี่ให้มันอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับจนเล่นจนจบสมมติเล่นเกมไปสักชั่วโมงนึงแบตเตอรี่ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยก็จะแทบไม่มีความร้อนเลยถามว่าฟีเจอร์นี้มันต่างยังไงจากการที่เราไม่ชาร์จไฟนะครับก็ต่างนะสมมติว่าเราเล่นเกมหนึ่งชั่วโมงนะครับด้วยมือถือที่แบตเตอรี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนึ่งชั่วโมงถ้าไม่ชาร์จไฟเนี่ยผมว่าแบตอาจจะเล่นเสร็จอาจจะแบตเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปใช้งานต่อยากแล้วแต่อันเนี้ย เราถอดสายชาร์จออกมาแบตเตอรี่มันก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถไปใช้งานต่อได้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นข้อดีนะแล้วก็ทำให้เวลาที่ระหว่างชาร์จไปเนี่ย เครื่องก็ไม่ร้อนด้วยนะครับพอเครื่องไม่ร้อน ซี พี ยู ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเราก็สามารถเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้ส่วนฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยเรื่องของการใช้งานพวก game mode ต่างๆอันนี้เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ game mode ก็จะเป็นการปรับ ซี พี ยู จี พี ยู ให้มันเหมาะสมการเล่นเกมนะครับมีเรื่องของการ จัดการเรื่องการแจ้งเตือนต่างๆ เพื่อไม่ให้มันรบกวนระหว่างที่เราเล่นเกมนะครับทีนี้ในส่วนการทดสอบเกมก็เราได้ทดสอบทีละเกมเลยนะครับ มันจะเป็นอย่าง Genshin Impact นะครับ ก็เล่นได้นะ เกมใหม่อย่าง Garena Undawn นะครับ ก็เล่นได้ ตัว Harry Potter Magic Awaken ตัวนี้ผมก็ลองเล่นดูแล้วเล่นได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายด้วยเกมอย่าง อาร์ โอ วี นะครับ มาดูที่ว่าปรับตั้งค่าได้ประมาณไหน แล้วก็เล่นได้ที่กี่เฟรมนะครับ สำหรับเกมอย่าง Genshin Impact เนี่ยนะครับ เราปรับตั้งค่าแบบ Medium นะ แล้วก็เลือก frame rate สูง ผมว่าก็ เล่นได้เลยนะสำหรับมือถือราคา ประมาณหมื่นหนึ่ง ถามว่าด้วยด้วย performance ระดับประมาณนี้เล่นเกมอย่าง Genshin Impact ได้นี่ก็ ผมถือว่าประสิทธิภาพเขาทำมาดีนะ รวมถึงการปรับแต่งของทาง Infinix เองนะครับ ก็ทำได้ดีเลยแหละ นี่นะครับ การตอบสนองต่างๆของตัวหน้าจอ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่น Genshin Impact ก็เครื่องนี้ เล่นได้นะ ปรับ Medium นะครับ ก็ frame rate หกสิบ เฟรม เดี๋ยวให้ดูการตั้งค่าอีกทีนึงผมตั้งประมาณนี้นะครับ กราฟิกนี่นะครับ กราฟิกเนี่ยตอนแรกเราตั้ง Medium มันจะเป็นค่ามาตรฐานใช่ไหม แล้วเราก็ไปปรับ เอฟ พี เอส นะครับ เป็น หกสิบ แค่นี้ผมว่าผมว่าโอเคมากๆแล้ว สำหรับเกมอย่าง Garena Undawn นะครับ อันนี้สามารถเล่นแบบคือเข้ามาถึงเนี่ยเขาก็ปรับตั้งค่าให้เราประมาณนึงแล้วนะครับ ผมก็ได้ลองเล่นดู ก็พบว่ามันก็เล่นได้อย่างลื่นไหลดีนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบว่าเราออกมายิงซอมบี้ การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเลย รวมถึงการเดินใน map นะครับ เกมมันมีการโหลด map นะ ต้องเข้าไปที่หอพักไปทำความสะอาดร่างกาย ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเอ่อเป็นปัญหาอะไรนะครับ คือถ้าใครที่ตั้งใจจะโหลดเกมนี้มาเล่นอยู่แล้วนะครับ ผมว่า เราสามารถเล่นด้วย Infinix ตัว Note สามสิบ VIP ได้สบายๆเลยนะครับ อันนี้เราอยู่ในเกม Harry Potter Magic Awaken นะครับ ก็อันนี้การปรับตั้งค่าผมลองปรับเป็นแบบ Base เลย ก็คือปรับเป็นการตั้งค่า คือจริงๆอ่ะ การตั้งค่าพื้นฐานเขาคือ Detail นะครับ แต่ว่าผมลองปรับเป็น Base ดู ก็เล่นได้นะ ก็พอเล่นได้นะเอาจริงๆเนี่ย มาต่อกันที่เกมอย่าง อาร์ โอ วี นะครับ เรียกได้ว่าเป็นแบบเกมที่คู่กับ Infinix Note สามสิบ Series เลยก็ว่าได้ แต่ว่าตัวนี้ VIP นะครับ ตัว Note สามสิบ VIP นี่ การปรับตั้งค่าภาพ เอช ดี ปรับ คือเรียกได้ว่าปรับทุกอย่างสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็ตัวสนามรบเองนะครับ ปรับ frame rate สูง หกสิบ เฟรม เปิดทุกอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงนะครับ มันลื่นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้เรามาดูผลของตัว bypass charging กันนะครับ คือผมมาเสียบสายชาร์จไว้ตั้งแต่ตอนที่เราอธิบายเรื่องตัว bypass charging ตอนนั้นแบตเตอรี่ประมาณสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เล่นเกมมาไปเล่นตัว Harry Potter มานะครับ สักพักหนึ่งก็มาเล่น อาร์ โอ วี เปิดทิ้งไว้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันค้างมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ ซึ่งปกติอ่ะถ้าเป็นอะแดปเตอร์ หกสิบแปด วัตต์นะครับ การชาร์จเนี่ยจาก สี่สิบห้า ไป ห้าสิบสาม ใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ของเขาแหละ คือตัว bypass charging นะครับทำให้แบตเตอรี่มันไม่ได้ขึ้นสูงมากนัก ข้อดีคือตอนที่ชาร์จไปเล่นไปนะครับ ผมรู้สึกเลยว่าตัวเครื่องเองอ่ะมันไม่ได้ร้อนจนแบบถือเครื่องไม่ได้นะ อันนี้ถือว่าเรื่องจากการจัดการความร้อนตอนชาร์จไฟ แล้วก็เล่นเกมไปด้วยเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับฟีเจอร์ตัว bypass charging อันนี้นะครับอ่ะทีนี้เราอยู่ในเกมอย่าง อาร์ โอ วี นะครับ สังเกต frame rate ข้างบน หกสิบ เฟรมนะครับ เราปรับตั้งค่าทุกอย่างสูงสุดเลย เดี๋ยวเรามาลองดูว่าในการเล่นจริงๆ การตอบสนองเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าดูทรงและจากการเดินคร่าวๆมาผมว่าสบายนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกม สรุปนะครับ ในแง่ของการเล่นเกมด้วย Infinix ตัว Note สามสิบ VIP นะครับ กับฟีเจอร์ Bypass Charging นะครับ ผมทำให้ดูแล้ว เมื่อกี้เล่น อาร์ โอ วี จนจบไปแล้วนะครับ จบเกมไปเลยจากที่ตอนก่อนหน้านี้บอกเพื่อนๆไปใช่ไหมเล่นจนจบเกม เมื่อกี้ประมาณสัก สิบ นาทีได้นะครับ เพราะว่า Dark ยังไม่เกิด ชาร์จไฟไว้ตลอด อุณหภูมิตัวเครื่องที่ถือเนี่ยไม่ได้ร้อนเลยนะ ผมถือว่าสบายนะครับในการเล่น แล้วก็ที่สำคัญคือแบตเตอรี่เนี่ย จากก่อนหน้านี้ตอนก่อนเราชาร์จแบตมัน สี่สิบเจ็ด ใช่ป่ะ ชาร์จเสร็จตอนนี้แบต ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันก็ค้างอยู่ตลอดเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยพอเราถอดสายพอพอเราออกจากเกมแล้วนะครับ ลองไปดูหน้าของการชาร์จไฟนะครับ เขาก็จะทำการชาร์จตามปกติแล้ว เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็แบตเตอรี่ก็จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าระบบชาร์จมีสายของเขาชาร์จได้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะไปลองใช้ชาร์จไร้สาย เขาก็มีอะแดปเตอร์ชาร์จไร้สายเป็นเหมือน bundle มาให้ในกล่องนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคเลย ส่วนในเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ Infinix Note สามสิบ VIP เนี่ย สเปคกล้องที่ให้มาคือสเปคค่อนข้างสูงเลยนะ คือกล้องหลังเนี่ยเขาเป็นเซ็นเซอร์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็อีก สอง ตัวที่เหลือเป็น Depth Camera สอง ล้าน กับเป็นกล้อง macro สอง ล้านที่ถ่ายใกล้สุดได้อยู่ที่ สี่ เซนติเมตร อันนี้ก็เป็นสเปคตามปกติ แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์หลักเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าได้เซ็นเซอร์ความละเอียดค่อนข้างสูง แล้วก็มี เอ ไอ เข้ามาช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับ ส่วนกล้องหน้าของ Infinix Note สามสิบ VIP ก็สเปคนะจัดเต็มเหมือนกัน สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ มาแบบความละเอียดเน้นๆเลยนะครับ สำหรับตัวเมนูกล้องถ่ายภาพนะครับ เอาจริงๆก็ไม่ได้ใช้งานซับซ้อนอะไรมากมาย เปิดมามันจะเป็นหน้าหน้าเนี่ยคือโหมดปกติของเขา มันใช้คำว่า เอ ไอ Cam เฉยๆจริงๆก็คือกล้องปกตินะครับ เราสามารถใช้ซูม สอง เท่าได้นะครับ แล้วก็ตัว เอช ดี อาร์ เนี่ยเปิดเป็น auto ไว้เลยก็ดี ผมว่า เอช ดี อาร์ เขาค่อนข้างฉลาดประมาณนึงเลยนะครับ ผมไปลองถ่ายที่ที่จอร์จแฟร์ไดเนมิทมา ก็ย้อนแสงบ้างอะไรบ้าง ถือว่าจัดการแสงได้ดี แล้วก็ เอ ไอ เนี่ยการทำงานค่อนข้างแม่นยำนะครับ อันนี้ถ่ายดอกไม้ปลอมเขาก็ขึ้นว่าเป็นดอกไม้นะครับ แล้วมันก็จะมีการแอบเบลอฉากหลังในส่วนที่มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นฉาก เพื่อให้ดอกไม้มันดูโดดเด่นมากขึ้น อันนี้เขาทำเองโดย auto เลยนะ เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำให้การถ่ายภาพเนี่ยมันดูถ่ายง่าย ถ่ายสนุกนะครับ ประมาณว่าหยิบมา snap คือหลักการในการใช้งานกล้องตัวนี้ให้สวยผมว่าง่ายมากเลย เพื่อนๆหยิบขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็จัดองค์ประกอบภาพที่เราจะถ่ายนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ เอ ไอ มันขึ้นแบบนี้สมมติเราไปจ่อเนี่ย เอ ไอ เอ ไอ ขึ้นเป็น flower แล้วเนี่ยกดถ่ายได้เลยนะครับ คุณภาพของรูปถ่ายก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ และทีนี้โหมดอื่นๆมีอะไรบ้าง มีโหมดวิดีโอนะครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยเขามีโหมดการสั่นมาให้ นี่นะครับ เปิดกับปิดสองอย่าง แล้วก็เลือกของตัวความละเอียดวิดีโอที่สามารถถ่ายได้นะครับ ถ้าจะเอาให้ใช้งานฟีเจอร์ของเขาได้ครบๆเนี่ย Full เอช ดี สามสิบ เฟรมคือคำตอบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ่าย หกสิบ เฟรมถ่ายได้ไหมมันก็ถ่ายได้นะครับ แต่ว่าการสั่นมันจะไม่ทำงานเห็นปะพอเปิดการสั่นปุ๊บมันจะตัดไปที่ สามสิบ เฟรมเลย แล้วก็สามารถถ่ายตัว โฟร์ เค สามสิบ เฟรมได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าถามผมนะแนะนำคุณภาพที่ดีที่สุดสำหรับสำหรับกล้องตัวนี้นะที่ผมลองมาคือ Full เอช ดี จะเลือก หกสิบ เฟรมก็ได้ สามสิบ เฟรมก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้การสั่นก็ถ่าย สามสิบ เฟรม ถ้าไม่อยากได้การสั่นไม่ได้แบบว่ามีการ move มากนัก หกสิบ เฟรมเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอนะ ถัดมานะครับเป็นโหมด Beauty นะครับ โหมด Beauty นี่ก็คือปรับหน้าสวยอะไรต่างๆ แล้วแต่เลยนะครับ สามารถบีบ body ได้นะทำให้ตัวผอมหน้าบาง อะไรพวกนี้ทำได้หมดนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นตัวโหมด Portrait นะครับ Portrait นี่ก็จริงๆ มันชื่อว่าโหมด Portrait หลายคนจะสงสัยว่าแล้วมันต่างจาก Beauty นะครับ Portrait นี่มันคือการละลายฉากหลังนั่นแหละ ความเป็นจริงมันคือเหมือนกับประมาณเป็นเป็นการเซต aperture หรือว่าเซตรูรับแสงของการถ่ายภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าตั้งไปเป็นค่า f ที่สูงฉากหลังมันก็จะชัดมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตั้งค่า f ต่ำตัวแบบอ่ะมันก็จะชัดฉากหลังมันก็จะเบลอนะครับ นี่ก็เป็นมาตรฐานของโหมดอย่างตัว Portrait นะครับ อันนี้คือถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับของการที่เขาใช้กล้องความละเอียดสูง ถามว่ามันดียังไงนะครับพอถ่ายกล้องความละเอียดสูงเนี่ยมันทำให้เวลาซูมแม้ว่าตัวนี้ไม่ได้ใส่เลนส์ telephoto มานะครับการซูมผมลองและซูมหนึ่งเท่าซูมสองเท่าซูมสองเท่านี่ถือว่าใช้งานได้จริงเลยนะไปอัพลงโซเชียลมีเดียต่างๆก็ได้ภาพที่ค่อนข้างโอเคนะครับผมว่าซูมสักสามเท่าเนี่ยสำหรับ Infinix Note สามสิบ VIP ถือว่าสวยงามในที่แสงปกตินะแต่ถ้าที่แสงน้อยก็อาจจะลดความลดระยะการซูมลงมาสักเป็นสองเท่าผมว่ากำลังสวยสำหรับไปใช้งานต่อบนโซเชียลมีเดียนะครับแต่ว่าถ้าเป็นซูมสิบเท่าถามว่ามันพอใช้งานได้ไหมถ้ามีแสงมากพอผมว่ามันก็ได้คุณภาพที่ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับการซูมสิบเท่าด้วยตัว Infinix Note สามสิบ VIP นะครับ ส่วนโหมดอื่นๆนะครับ นอกเหนือจากที่เขาใส่มาให้ก็จะมีพวก เอ อาร์ Shot นะครับ Short Video เป็นโหมดวิดีโอสั้นนะครับ Dual View Video แบบนี้ Dual Video คือการถ่ายกล้องหน้ากับกล้องหลังบันทึกวิดีโอ สอง อันพร้อมกัน ก็เหมาะกับการที่จะเอาไปทำเป็นอ่าเป็นบล็อกเป็นอะไรอย่างนี้ก็สามารถปรับได้แล้วก็เลือกเลือกรูปแบบได้ สอง รูปแบบนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวอย่างภาพถ่ายคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งไล่ดูภาพถ่ายคร่าวๆกัน ผมไปเดินถ่ายที่ตัว จ๊อดแฟร์ไดนามิทมานะครับ แสงประมาณเย็นๆนะประมาณสักห้าโมงกว่าๆนะครับถ้าถ่ายย้อนแสงไปหน่อยนึงเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าในเรื่องของการเก็บรายละเอียดของตัวก้อนเมฆต่างๆนะครับเขาดึงรายละเอียดมาได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ส่วนที่มืดส่วนที่สว่างที่แตกต่างกันเขาก็เกลี่ยด้วย เอช ดี อาร์ ของเขาถือว่าอันนี้ถือว่าทำได้ดีนะ พอ เอ ไอ เขาจับได้ว่ามันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็น blue sky นะครับ มันทำการเร่ง เฉดสีฟ้าออกมาซะแบบจัดจ้านมากๆนะครับ คือถ้าเทียบเนี่ย อันนี้คือ สมมติว่าอันนี้หันหน้าใช่ไหมอันนี้คือภาพที่กลับหลังหันนะครับ เห็นว่าอุณหภูมิท้องฟ้ามันคนละอุณหภูมิเลย เพราะอันเนี้ยแต่งด้วย เอ ไอ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็มาลองถ่าย close up พวกดอกไม้ต่างๆนะครับ อย่างที่ได้บอกไปแหละ ว่าเขาจะทำการเร่งสีของทั้งใบไม้ทั้งดอกไม้ให้มันมีความสดมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยพอเราซูมไปดูภาพดีๆนะครับ นี่เราโฟกัสที่ดอกเดซี่ตรงนี้ใช่ไหมข้างหลังเนี่ยมันจะเบลอหมดเลยนะครับทำให้ตัวดอกไม้ในภาพรวมมันมีความโดดเด่นมากขึ้น อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ถ้าดูดีๆบริเวณขอบข้างบน อันตรงนี้ชัดนะ ลองซูมเข้าไปดู นี่เห็นไหมตรงขอบข้างบนก็จะเริ่มแบบว่ามีการทำเบลอมาให้ อย่างอันนี้ชัดเจนเลยนะครับ Forget Me Not ใช่ไหมตรงนี้ชัดเลยนะครับ ด้านหน้า พอข้างหลังก็จะแบบว่าติดเบลอๆหน่อย ก็จะเหมือนกับว่าเป็น auto portrait ให้ในตัวเลยนะครับ ถือว่าเป็นมือถือที่เอาไปถ่ายรูปก็ค่อนข้างสนุกเลยนะครับ ส่วนการถ่ายภาพตอนกลางคืนนะครับ ผมไปลองถ่ายภาพมาแล้ว ก็ อันนี้ถามผมนะ มันเป็นมือถือที่มีเรียกได้ว่ามีข้อบ่งชี้ในการใช้แล้วกันสำหรับผมนะครับ คือถ่ายกลางคืนถ่ายได้ไหม ถ่ายได้นะ ไม่ได้ไม่ได้คุณภาพของรูปถ่าย ถ้าเทียบกับมือถือใน range ราคาพอๆกันนะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้แล้วกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถ้าถามผมเด่นเรื่องถ่ายกลางวันมากกว่า แม้ว่าเขาเนี่ยจะมีโหมดกลางคืนไม่ให้ใช้งานก็ตามนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองอะกับโหมดกลางคืนเขาอะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าเขาจะเน้นในเรื่องของความสว่างขุดรายละเอียด ซึ่งบางทีมันสว่างเกินกว่าที่ตาเราเห็นนะครับ มันจะมันจะไม่ให้ความแตกต่างกับโหมด auto ซึ่งเดี๋ยวขึ้นเทียบให้ดูแล้วกันว่าโหมด auto มันจะให้ภาพที่เหมือนตาเราเห็นมากกว่า เพราะว่าสถานที่ผมไปถ่ายมันค่อนข้างมืดจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อบ่งชี้ในการใช้ของ ตัว Infinix Note สามสิบ VIP สำหรับผมนะ ถ่ายที่แสงน้อยถ่ายกลางคืนได้ แต่ต้องมีมีสภาพแวดล้อมที่เป็นไฟคอยช่วยบ้าง เพื่อนๆจะได้คุณภาพของรูปถ่ายที่ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับการเอาไปใช้งานต่อ แต่ถ้าเกิดว่าถ่ายที่มืดจริงๆอ่ะแล้วเราไปฝืนใช้โหมดอ่าโหมดกลางคืนช่วยนะครับ ปัญหาก็คือผมมองว่ามันจะให้ความสว่างมากเกินไป แล้วมันขุดจนรายละเอียดมันหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้ในการใช้แล้วกัน เรื่องของแบตเตอรี่แล้วการชาร์จไฟนะครับ ก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่อง bypass charging ไปแล้วอันนี้แยกส่วนกันแล้วนะเรื่องมาถึงการชาร์จแบบปกติของเขาเลยนะครับ Infinix Note สามสิบ VIP เนี่ยให้ระบบชาร์จไฟแบบชาร์จด่วนนะครับ อยู่ที่ หกสิบแปด วัตต์นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยเขาก็ให้มาในกล่อง มันจะเป็นอะแดปเตอร์พร้อมกับสายชาร์จแบบ Type A to Type C ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยต้องใช้อะแดปเตอร์ของเขาใช้สายชาร์จของเขาเท่านั้นนะครับ มันถึงจะปล่อยโปรโตคอลชาร์จเร็วนะครับ ซึ่งในการชาร์จเร็วเนี่ยต้องบอกเลยว่า หกสิบแปด วัตต์เนี่ยมันชาร์จเร็วจริงๆนะ สำหรับการชาร์จไฟนะครับจาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรุ่นนี้ เขาใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงนะครับ สามสิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งอันนี้เป็นสเปคจากผลทดลองในห้องปฏิบัติการของเขา โดยตัว Infinix Note สามสิบ VIP นะครับเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จแบบแบบ Dual Channel นะครับ เป็นปั๊มชาร์จแบบขนาน สองต่อหนึ่ง นะครับ มันเลยทำให้เขาสามารถจ่ายไฟเข้าเครื่องได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ของของเครื่องนี้ชาร์จไฟจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับไปจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องของการชาร์จไฟแบบระยะสั้นๆนะ ถ้าเกิดว่าใช้อะแดปเตอร์ที่เขาให้มานะครับ ห้า นาทีเขาบอกว่าถ้าชาร์จไฟเข้าไป ห้า นาทีเนี่ยเล่นเกมได้ ต่อเนื่องไปอีก สองจุดหนึ่ง ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอได้เกือบ สาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ สามารถคุยสายคุยโทรศัพท์ได้อีกเป็น ห้า ชั่วโมงเลยสำหรับการชาร์จไฟแค่เพียง ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ถือว่าในเรื่องของการชาร์จนี่คือโดดเด่นมากๆ แล้วก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับ มีระบบตัว bypass charging อีก ซึ่งอันเนี้ย ปกติมันจะไปอยู่ในมือถือเรือธง แต่ว่าวันนี้เพื่อนๆสามารถจับต้องได้นะครับกับมือถือของ Infinix ในรุ่น Note สามสิบ VIP ตัวนี้นะครับ ส่วนใครที่กังวลในเรื่องของการใช้งานระยะยาวนะครับ เช่นว่าเราชาร์จไฟด้วยกำลังวัตต์สูงๆเนี่ย อนาคตมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่า เขาก็มีระบบอย่าง เอ ไอ Smart Charge นะครับเข้ามาช่วย เขาบอกว่าเขาใช้ เอ ไอ นะครับเข้ามาช่วยในการเรียนรู้รูปแบบการใช้งานของเรานะครับ อันเนี้ยเวลาเพื่อนๆใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะรู้สึกว่าเวลาสมมุติว่าก่อนเราจะนอนเราจะชาร์จโทรศัพท์ใช่ไหมเราเสียบสายชาร์จทิ้งไว้ปุ๊บเราก็นอนตื่นขึ้นมาก็แบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตื่นขึ้นมาแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งนะครับปกติเราตื่นเจ็ดโมงเช้าใช่ไหมแล้ววันนี้เรารู้สึกตัวขึ้นมาอยากเข้าห้องน้ำตอนตีห้าหยิบโทรศัพท์ดูเฮ้ยทำไมแบตเตอรี่เรามันถึงคาอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเป็นการใช้งานระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการที่จะถนอมแบตเตอรี่นะครับวิธีการก็คือเขาจะชาร์จไฟจนตั้งแต่แบตเตอรี่น้อยๆเนี่ยอัดไปจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเขาจะชะลอการชาร์จลง รูปแบบคล้ายๆกับการทำ bypass charging ตอนเราเล่นเกมเลยนะครับแล้วก็เขาจะเรียนรู้แล้วว่าอ๋อผู้ใช้เนี่ยจะตื่นนอนตอน เจ็ดโมงเพราะฉะนั้นเวลาประมาณสัก หกโมงเช้าเนี่ยแบตเตอรี่มันถึงจะค่อยๆเติมไฟจาก แปดสิบ ไปจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่ยืดอายุการใช้งานของของโทรศัพท์เราเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยสมมติว่าเราไม่ได้มีฟีเจอร์นี้ใช่ไหมเราเสียบสายชาร์จไว้ปุ๊บเสียบตั้งแต่สี่ทุ่ม เต็มที่เที่ยงคืนแบตมันก็เต็มแล้วมันก็จะอัดไฟเข้าไปในระบบที่แบตเตอรี่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนี่ยซึ่งในการใช้งานระยะยาวนะครับมันไม่เป็นผลดีต่อแบตเตอรี่สักเท่าไหร่นักซึ่งอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่เข้ามาช่วยให้เพื่อนๆสามารถใช้งานโทรศัพท์เครื่องนี้ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยครับนอกจากรุ่นนี้นะครับเขาจะรองรับระบบชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์แล้วนะครับถ้าเกิดว่าวันใดเราลืมหยิบอะแดปเตอร์ไปล่ะเราไปใช้อะแดปเตอร์อันอื่นชาร์จได้ไหมก็ตัวนี้มีฟีเจอร์ชาร์จเร็วเหมือนกันนะครับสำหรับอะแดปเตอร์ที่เป็น power delivery หรือว่าพวกอะแดปเตอร์ที่เป็น Type C to C ที่ใช้ในพวกสมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นแท็บเล็ตหรือแม้แต่ว่าชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับก็ตัวนี้รองรับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์นะก็ ถือว่าชาร์จได้เร็วแหละ แต่อาจจะไม่ได้เร็วปี๊ดป๊าดเท่ากับตัว หกสิบแปด วัตต์ของเขา แต่ก็ถือว่าใช้ใช้งานแก้ขัดได้แล้วกันสำหรับวันที่เราไม่ได้พกอะแดปเตอร์ของเขาไปนะครับ แล้วก็นอกจากการชาร์จไร้สายที่เรียกได้ว่าอยู่ในระดับ top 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 tier ของสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ ในราคาไม่เกินหมื่นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นเดียวแหละ ที่รองรับการชาร์จไร้สายด้วยนะครับ ตามสเปคของเขาเองเนี่ยรองรับการชาร์จไร้สายอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ Wireless Charge นะครับ ก็ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับ แท่นชาร์จ Wireless ที่เป็นมาตรฐานของชี่เนี่ย วางลงไปก็ชาร์จไฟได้เลยสะดวกสบายมากๆนะครับ ปกติฟีเจอร์ชาร์จไร้สายอยู่ในมือถือเรือธงทั้งนั้นนะครับ ก็ราคา สองหมื่น สามหมื่น เรือธงบางรุ่นนะครับ สามหมื่น ยังไม่มี แต่ว่า Infinix Note สามสิบ VIP ตัวนี้ให้ระบบชาร์จไร้สายมาด้วยนะครับ และแน่นอนว่าเขาให้อะแดปเตอร์ชาร์จไร้สายในกล่องมาด้วย ถึงแม้ว่าอะแดปเตอร์ชาร์จไร้สายในกล่องเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นตัว ห้าสิบ วัตต์ แต่ว่ามันก็เป็น max สุดของมาตรฐาน Qi Wireless นะครับ ที่ Android รองรับก็คือ สิบห้า วัตต์ เพื่อนๆสามารถใช้อะแดปเตอร์ชาร์จมีสายของเขาเนี่ยที่อยู่ในกล่องนะครับ มาเสียบกับตัวแท่นชาร์จไร้สาย แล้วก็ สามารถชาร์จไฟแบบไร้สายได้ที่ สิบห้า วัตต์ได้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าอุปกรณ์เสริมอะไรเนี่ยไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มแล้วเขาให้มาครบตั้งแต่ในกล่องแล้วนะครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ถามว่าตัวนี้แบตอึดไหมก็ผมบอกเลยว่าตามมาตรฐานของมือถือ Android แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วกันนะครับ ส่วนโดยปกติส่วนมากมือถือ Android แบต ห้าพัน เนี่ยมันใช้งานหมดวันใช้งานปกติทั่วไปนะ หมดวัน สบายๆอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการเล่นเกมอ่าถ้าเล่นเกมนี่ ถามว่าแบตไหลค่อนข้างเร็วไหมอยู่ที่เกมที่เล่นด้วยนะครับ สมมติว่ามีการเล่นเกมระหว่างวันสัก สี่ห้า เกมอย่างเงี้ยแบตเตอรี่เพียงพอที่จะกลับบ้านได้สบายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นเยอะมากๆจริงหรือว่าเล่นเกมที่มันกินสเปคมากกว่านั้น เช่นอย่างพวก Genshin Impact เล่นต่อเนื่องยาวนาน แบตมันไหลไหมแบตมันก็ไหลนะครับ ตามลักษณะของการใช้งานเลย เพราะว่าชิปตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ รีดประสิทธิภาพออกมาได้ค่อนข้างสูงด้วย ก็ไม่แปลกนะครับที่มันจะมีการบริโภคพลังงานที่ค่อนข้างสูงด้วย แต่ถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปธรรมดา ถ่ายภาพบ้าง เล่นโซเชียล เปิดดู YouTube เล่นเกม หมดวันแบต ห้าพัน สบายๆนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟกลับได้ค่อนข้างเร็วด้วย ถ้าใช้อะแดปเตอร์ที่เขาให้มานะครับ หกสิบแปด วัตต์นี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ สรุปภาพรวมนะครับของตัว Infinix Note สามสิบ VIP นะครับสำหรับผมคือเป็นมือถือที่ เหมาะสมกับคนที่เน้นเล่นเกมเป็นหลักนะครับ ในราคาสัก หมื่นบวกลบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าราคาเปิดตัวเขาเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ราคาโปรช่วงเปิดตัวก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นมือถือที่ ถ้าอยากเอามาเล่นเกมตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ หลายๆ อย่างเอื้อต่อการเล่นเกมเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะตัวชิปเซตของเขาเนี่ย ใช้ชิปตัวใหม่ล่าสุดของทาง MediaTek นะครับ Dimensity แปดศูนย์ห้าศูนย์ ชิปตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็เป็นชิปที่ให้ความแรงในระดับใกล้เคียงกับ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ เท่ากับว่าเพื่อนๆสามารถเล่นเกมได้หลายเกมในตอนนี้ บางเกมปรับได้ถึงขั้นสุดเลย บางเกมก็ปรับได้ระดับกลาง แต่ว่า frame rate เนี่ยการันตี หกสิบ เฟรมนะครับ ถ้าปรับได้ก็เล่น หกสิบ เฟรมได้ลื่นไหลอย่างแน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของระบบการชาร์จไฟตัวนี้ก็คือถือว่าระบบชาร์จไฟ จัดเต็มจริงๆนะ เรื่องของการชาร์จแบบมีสาย หกสิบแปด วัตต์นี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ ศูนย์ถึงแปดสิบ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยถือว่าชาร์จได้เร็วมากๆแล้ว ยังมีตัวชาร์จไร้สายด้วย ซึ่งเป็นมือถือไม่กี่รุ่นนะที่รองรับชาร์จไร้สายในราคาแบบไม่ได้แพงขนาดนี้นะครับ ราคาสักหมื่นหนึ่งเอาจริงก็หามือถือที่ชาร์จไร้สายได้ยาก การมีชาร์จไร้สายดีอย่างไรนะครับ นอกจากจะสะดวกในการใช้งานแล้วนะครับ พอเขารองรับชาร์จไร้สายเนี่ยเขาสามารถทำ reverse wireless charging ได้ อย่างเช่นว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้ Infinix Note สามสิบ VIP ในการชาร์จไฟหูฟัง True Wireless ที่รองรับการชาร์จไร้สายได้นะวิธีการก็คือเปิดฟีเจอร์นั้นนะครับ แล้วก็วางเครื่องไว้แล้วก็เอาหูฟังที่เป็น True Wireless ชาร์จกับตัวเครื่อง Infinix ของเราได้เลยนะครับ ก็ทำให้การใช้งานมันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับ รวมถึงไอตัว reverse wireless charging เนี่ยมันชาร์จมือถือให้กับเพื่อนด้วยนะ สมมุติว่าเพื่อนใช้มือถือที่รองรับชาร์จไร้สายของ Qi Wireless นะครับ สามารถใช้เครื่องนี้เป็นเหมือนกับแท่นชาร์จไร้สายเพื่อจ่ายไฟให้กับโทรศัพท์ของเพื่อนเราได้อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่านี่คือเป็นมือถือที่ใจกว้างจริงๆนะ เพราะว่านอกจากจะรองรับการชาร์จหลายรูปแบบแล้ว ยังเผื่อแผ่ไฟให้กับเพื่อนแบบไร้สายได้อีกด้วย ไม่ต้องเอาสายมาเสียบกันนะครับ แค่วางชาร์จลงไปก็สามารถจ่ายไฟเข้าได้เลยนะครับ และรีวิว Infinix Note สามสิบ VIP นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เพื่อนๆที่สงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ